สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหา ข้อเหวี่ยงเตเปอร์เสียนะครับ ลิ่ม เสีย เนื่องจาก รูเตเปอร์หลวมนะครับรูนี้ครับ แล้วก็เพลามันวิ่งเข้าไปทำให้ติดหลังลิ่มติดหลังลิ่มปุ๊บ มันก็จะดิ้นได้พอดิ้นได้พอใช้ไปสักพักนึงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เราจะมาแก้ปัญหาแก้ไขกันอย่างไรนะครับเราจะต้อง พอก ไล่ศูนย์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่งั้นเครื่องจะสั่น ถ้าใครเจอปัญหาเครื่องสั่น ก่อนที่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับมันติดหลังลิ่มก่อนนะครับติดหลังลิ่มให้ดู ข้างในนะครับข้างในรู มีรอยติดหลังลิ่มอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินเยอะเราก็ถอดโมเล่ใหญ่ตัวนี้ออกมานะครับถอดออกมาเสร็จแล้วก็เจียหลังลิ่ม เจียข้างหลังลิ่ม เจียลิ่มนะครับเจียลิ่มให้ข้างหลังไม่ให้มันชนไม่ให้มันชนตัวเนี้ย ห่างหนึ่งไปเรื่อยได้นะครับห่างหนึ่งไปเรื่อยได้ ห่างด้านหลังได้อย่าให้แน่นแน่นลิ่มให้แน่นเตเปอร์ ไม่งั้น จะเสียเงินเยอะนะครับ ครับ อันดับแรกก็ ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์ ฝั่งโน้นฝั่งนี้ให้มันได้ก่อนครับให้มันเที่ยงก่อนหาศูนย์ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาไล่องศา ครับไล่องศา เราถึงจะมาออก นะครับถ้าเนื้อมันฉีกอย่างนี้นะฮะเนื้อมันฉีกอย่างนี้ ต้องเอาออกเกียร์ออกไปแล้วก็พอกขึ้นมาใหม่ ครับ ตั้งเข็มนะครับ ตั้งเข็ม ได้แล้วนะครับสองฝั่งเท่ากัน นะสองฝั่ง สองฝั่งเท่ากัน นิ่งที่สุด แล้วก็มาไล่เทปเปอร์ ตั้งองศาก่อนที่จะเชื่อม ใช้กระดาษสีขาววาง เพื่อ เวลาเราตั้งศูนย์ จะได้มองเห็นชัดนะครับ เวลาตั้งองศาจะได้มองเห็นชัดมองผ่านไปหากระดาษ เนื้อด้านหลังนี่มันจะสึกเยอะ <coughs> นะครับสึกเยอะ <coughs> เอาตรงที่มันสึกน้อยที่สุดคือด้านระหว่างนี้ <coughs> ด้านข้าง ประมาณ5ขีด5 ถึง 6ขีดเต็มที่ เราก็สร้างองศาได้แล้วนะครับลอง สังเกต ไล่องศาปุ๊บด้านนี้ไม่ถึงพอได้เริ่มกินแสดงว่าด้านนี้ยัง องศายังไม่ได้ขอคืนไปนิดนึง นะครับองศาก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยได้แล้วเข้ากันตลอด หัวท้ายเข้ากัน เวลา อ๊อกกลึงองศา ตอนสุดท้ายเราต้องมาเช็คศูนย์อีกรอบนะครับเผื่อศูนย์มันหนี ถ้าเราไม่ยันศูนย์นะครับยันศูนย์ก็เพี้ยน เชื่อมเสร็จแล้วเราก็แต่ง ให้ใกล้เคียงนะครับ เวลากลึงจะง่ายขึ้น เวลากลึง เราอาจจะต้องใช้มุมมีดถ้าใช้มีดหน้าเต็มมันจะสั่นนะครับใช้มุมมีด ตะแคงนิดนึงนะครับใช้มุมมีด รอบเร็วขึ้นอีกนิดนึงได้ จะสังเกตว่าเพลาสึก ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพอก ด้านโมเล่เข้าหา จะเห็นว่าตรงนี้ติดตรงนี้ว่างไปตรงนี้ว่างไปนะครับตรงนี้ว่างไปแต่ก็เพลาเนี่ย มันเล็กลง ทำให้ เพลาตัวนี้เข้าไปลึก แล้วติดหลังลิ่มพอติดหลังลิ่มปุ๊บ จะแน่นเฉพาะหลังลิ่มกับตรงข้ามด้านข้างจะมีช่องว่าง แล้วเครื่องจะสั่นมากผิดปกตินะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆเสียเยอะ ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับถ้าเราเห็นว่าเครื่องที่ใช้อยู่มันสั่นผิดปกติให้ถอดโพเล่ใหญ่ออกมาแล้วก็เกียร์หลังริมออกหน่อยนะครับให้ห่างเลย มันก็จะ ช่วยไม่ให้มัน เสียหายไปมากกว่านี้ นิดนึง เพื่อความมั่นใจเราเช็คศูนย์อีกทีนึง ศูนย์จะหนีนิดนึง หนีนิดนึง เคาะศูนย์ใหม่ จะเดินกลับอีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเลื่อนมีด แล้วเรามาดูว่าบ่าตีน มันสึกไหมถ้าสึกเราก็ล้าง ถ้าไม่สึกเราก็ไม่ต้องขัดก็หายครับ อันนี้น่าจะไม่ต้องล้าง แต่ล้างก่อน ล้างก่อน
แบบตีมาตรงๆใช่ไหม
บ่าตีนตรง บ่าตีนเป็นร่องมันจะรั่ว บ่าตีนก็จะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงตีนมันตี ตำแหน่ง เกิดความร้อนทำให้เพลา ถ้ามีเสียงดังแสดงว่าสั่น ฝักมีดเสี ต่อไปนะครับเราก็ได้ ยกลายนะครับโดยล้อลาย เบาะลูกปืนตัวนี้มันจะหลวม ทำมาจากบริษัทก็หลวม ล้อลายให้มัน ปกติมัน50มิล นะ50มิลไมโครมิลนะครับ เรายกลายให้มันโตไว้ประมาณ 0.8 นะ 0.8 นะครับ 0.8 อัดเข้าไปมันจะพอดีนะครับไม่โยกนะ เสร็จแล้วเราก็มากัดลิ่มนะครับ ใส่ร่องกิ๊บ รุ่นนี้ไม่มีร่องกิ๊บมา เราก็กึ่งใส่ร่องกิ๊บ ถ้าของเขาจริงๆเขาจะมีแหวนสองมีแหวนแล้วมีกิ๊บกลมแต่เราใช้กิ๊บตัวเดียวพอใช้เบาะในของลูกปืนที่อัดเขาเนี่ย อันมาลองหรือว่าใช้ทั้งตัวเขามาลองก็ได้อันนี้เบาะในมาลองนะครับ เพื่อกันรุนพอใช้นานๆไปมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกได้ลูกปืนนะครับถ้าหลวมมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกถ้ามีกิ๊บล็อก มันจะไม่วิ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มากัดร่องลิ่มวิธีการกัดร่องลิ่ม ลิ่มมันโต10มิลนะครับ10มิลนี่ลิ่มรุ่นเก่าจะยาว เราก็ใช้3หนจะเล็กกว่า10มิลนิดนึงนะครับกัดไปก่อนนะครับกัดไปก่อนแล้วก็ลงด้วย10มิลมันจะพอดีครับ ไม่งั้นถ้าเรากัด10มิลเลยมันจะหลวมนะครับอันนี้ก็จะพอดี เคาะเข้าไปนิดนึงจะพอดีเลยนะครับ แล้วกัดให้ลึกกว่าเก่านิดนึง จะได้ไม่ติดหลังลิ่มครับ ต่อไปก็เป็นการขึ้น ตัวโมเล่ การ กลึงเตเปอร์นะครับอ๊อกกลึงเตเปอร์โมเล่เหล็กหล่อโมเล่ชุบถ่วงครับ เทคนิคนะครับเทคนิคในการทำนะครับ พอกลึงตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้องศา ที่ตั้งองศาตัวเพลา นะครับตั้งองศาตัวเพลาแต่ถ้าเราจะจับ มีด ให้เปิดเครื่องถอยหลังเราก็ใช้ องศาเดียวกัน เปิดเครื่องถอยหลังเอานะครับ แล้วก็กลึงล้างโมเล่ออกก่อน ตัวเก่าออกก่อน ครับแล้วก็ดูว่า องศามันได้กันไหม กลึงล้างออกเพื่อว่าเวลาเราเชื่อมไปแล้ว ช่วงข้อต่อระหว่างเหล็กใหม่กับเหล็กเก่ามันจะแข็ง จะไม่เรียบ ล้างออกก่อนให้มัน ลึกเลยนะครับเกือบโผล่เลยนะ แล้วก็พอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ออกด้วย ปกติของเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อ แต่นี้รถเชื่อมเหล็กหล่อเส้นนึง70 กว่าบาทที่นี่นะครับ อื่นไม่รู้นะครับก็เลยไม่ไหวราคาต้นทุนสูง เราก็เปลี่ยนเป็นลวดเชื่อมสเตนเลสแทนนะครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหม
เชื่อมสเตนเลส มันก็เชื่อมติดดีนะครับใช้ได้สำหรับ พอกนะครับรูออกกึ่งรู ครับ โอเค เชื่อมตกบางเสาอ่ะนิดเดียว เราต้องวัด อยู่ประมาณ แล้วก็วัดจาก นี่ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ ประมาณนี้ ช็อกขีดไว้ แล้วก็กลึงให้มันเท่ากับที่ขีดไว้เนี่ยตรงปากนี้ ตอนนี้ยังเหลืออีกเนี่ยยังไม่ถึง ไล่เทเปอร์ไป ใช่แล้ว อีกทีหนึ่งนิดนึง แผ่วๆ ได้แล้ว องศาต้องให้แน่น อย่าให้โยกใส่เข้าไปต้องสนิทโยกไม่ไปอ่ะ แต่งร่องรีบให้มันเข้านะครับบางทีมันติดด้านข้าง แต่งหน่อย Reamer ตัว reamer ให้คล่อง ตอนนี้ลอง เห็นไหม
เห็น
หลังลิ่มมองทะลุ ลอด เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เวลา ใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย หลังลิ่มนี้ต้องห่างประมาณ1ไปเรื่อยไม่เป็นไรห่างไม่เป็นไร อย่าให้ติดหลังลิ่มถ้าติดหลังลิ่มปุ๊บมันจะมีปัญหาเรื่อง ข้อเหวี่ยงมันจะน้ำหนักมันเยอะมันก็จะถ่วงไปข้างเดียว มันก็จะสั่น โอเคครับ